ท้องเรื่องวิวาห์อลเวงครับพี่น้อง ฉากนี้พบกับ พระเอกน้องบิ๊กจากบ้านสามบ่อ เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง พระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอลทายาทพระเอกตุ๊กแกทอง รับบทเป็นราชบุตร สายัน จ้า พร้อมด้วย น้องบีเอ็ม และก็น้องโป๊กลูกแม่ฝ้าย น้อง เป้วลูกแม่ฟาง ฉากนี้ออกกันร้ายชีวิตครับพี่น้อง ชมบทบาทการรำนะครับจากพระเอกน้องบิ๊กจากบ้านสามบ่อ จ้า
โอ้โห มายั่วเยี้ยเชียว
พร้อมด้วยน้องโน้ตบุ๊กน้องคุณปราบน้องคุณเปลื้ม น้องคนโปรด ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทสมานบุญจันทร์บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีจำรุดเอเรก
ไงเลยทิศหมดอะไรแต่อย่างเลยไง โอ้โห เด็กวัดเยอะมีสไปเดอร์แมนด้วย ด้วยยศองค์ ทรงยศ ในนามโอบรส สาจัน ชีวิต ผ่านไป แต่วัน ก็เฝ้า แต่วันทวิน อยู่ ในอารามที่ งามสง่า กับพวก บรรดาเด็กวัด พวกเด็กบางคนก็จนจัด บางคนก็พลัด จากถิ่น เกิดมาเป็นนอนเนื้อ คงเชื้อพระวงศ์กษัตริย์ นามทรง บดินทร์
ถึงผม เป็นศิษย์รุ่นหลัง ที่กล่าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล
ลิเกที่ไหนวะเนี่ย
จะเดินด้วยใจ มุ่งมัน พอเติบใหญ่ คงได้อยู่รับใช้เชิดชู ลาชัน
เด็กๆแล้วระวังก่อนไปเอามุกไป
คุณปอนคุณปื้มคุณปรา มากราบมวลญาติผู้ใหญ่
ไปไปไป
ฝากชื่อทั้งสามหลานชาย ในสี่ห้องใจ ท่านด้วย ใครมาดูหนูร้องรำให้พบแต่ความร่ำรวย
ขอบคุณนะครับ แต่รางวัล อ่ะร้องเลย
ร้องแล้ว
อ่านี่อ่าคุณปลาดคุณปาดนะคุณปาดไป <laughs> ขอบคุณนะครับ
มาดูลิเก ตัวเล็ก
เออเอ้า
มาฟังเสียงเด็กตัวน้อยๆร้องเก่งรถไม่ก่อย คุณปาดไม่ก่อยรถเจ๋ง คันเลยไม่ดีเดี๋ยวแก้ละ เพราะผมแก้อยากมาก็เด็ก
เออเฟลร้องเฟล ครับนะครับ
น้องร้องเลย
อ่า
เอ้ย
นะครับ
เอามีก่อนไหมเอาไหม
จะดูเลย
เออ ยังไม่เลิกเลยเลิกก่อนแล้วอ่า บี เอ็ม ร้องครับ บี เอ็ม ร้อง ร้องช้าๆ
รักพี่มากเรื่องที่คือเรื่องสไปเดอร์แมน
ทะลักอะไรนะ ช้าๆ
รักพี่มากเรื่องที่คือเรื่องสไปเดอร์แมน
แต่งหน้าแล้วใส่หน้ากากเพื่ออะไรลูก เขาจะเห็นหน้าเราไหมเนี่ย ถอดหน้าออกมาเนี่ย อ่ะมามาร้องร้องร้อง ขอน้องมโนสัมโมทนี อ้าวไม่เอาซะแล้วเอาตังค์โถ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อันนี้เห็นของเล่นไม่ได้เลยเออ โอ้ โอ้โหไปออกทำไมออกฉากนี้หมดเลยวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
โอ้ย เด็กวัดเด็กวัดนะน้องแม่เด็กวัดมันก็เยอะอย่างนี้แหละธรรมชาติ อ่ะเด็กกำพร้าทั้งนั้นเลย มีเราเนี่ยแหละ ที่มีพ่อมีแม่ นะอ่ะบีเอ็มไปรางวัลก่อนไปไปไป กำพร้ากำพร้าอืมอ่ะโอ้โหตาย ไป ไอ้หนูไอ้หนูโอ้ยตายเป็นเป็นแมงมุมเลยนู่นนู่นตรงนู้นระวังนู้น ไม่ต้องตายลูกไม่ต้องตาย โอ้ลิเกอะไรตายขนาดนี้ มานี่มานี่รางวัลนะ ไหนครับไหนครับ โอ๊ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นเดินไปเดินไปเดินไป เออไม่ต้องตายลูกไม่ต้องตายเดี๋ยวเลิกดึกลูก ลิเกที่ไหนใส่ชุดนี้ออกมาเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะโดนโดนโดนเดินไป เวลาสักครู่นะครับก็ถือให้โอกาสเด็กนะครับเอาไว้เป็นอนาคตของทีมงานศรรามต่อไปโอ้โห ปวดหัวจริงๆมาลูกมานี่มานี่มานั่งรูนี่
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เออ เอาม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 า เออ นี่แหละ ลูกชายคนไหน คนเอ่อคนนั้นลูกชายครับอ่าอันนี้เมียกับน้ำเพชรแต่อีกสามคนอีกเมียเมียอื่นอยู่นู่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับมีแค่นี้
โอ้
เอามามามา เออ ชีวิตคนเราอะไรก็ไม่แน่นอน เกิดมาเป็นเด็กวัดกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ ก็มีวัดมีหลวงตานะคอยชุบเลี้ยง เด็กๆทุกคนเนี่ยก็เป็นกำลังเสริมของอนาคตในภายภาคหน้าต่อโอ้โหมานั่งนี่ด้วย วันนี้ เราราชบุตรสายัน มีกำหนดที่ต้องกลับแผ่นดินสุโขทัยของเราแล้วนอกจากน้องๆก็เป็นเพื่อนทุกคนเนี่ย อีกสามคนเพื่อนรักเพื่อนตายที่จะขาดไม่ได้นั่นคือสนธยาเจ้ายืดเจ้ายอดวันนี้พี่อยากจะชวนพวกเจ้า ไปเป็นทหารในเมืองหลวง จะว่ายังไง
กระหม่อมฉันคงจะไปไม่ได้หรอกพะยะค่ะเพราะกระหม่อมฉันยังมีพ่อกับแม่ ที่ต้องดูแลอยู่พะยะค่ะ
โอ้จะขอกลับบ้านก่อนเอาอย่างนี้ ถ้าเสร็จภารกิจหน้าที่ที่บ้านแล้วตามพี่เข้าเมืองหลวงพี่จะให้เจ้าเป็นทหารรับใช้ชาติแล้วพวกเจ้าล่ะ
กระหม่อมฉันคิดว่ากระหม่อมฉันจะกลับบ้านไปดูแลพ่อและไปดูแลพ่อแม่พระเจ้าค่ะ
ไปดูแลพ่อแม่แล้วเจ้าล่ะ
กระหม่อมฉันก็เหมือนกันพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันจะกลับบ้านกระหม่อมฉันเป็นห่วงพ่อ
เป็นห่วงพ่อไอ้ตัวนี้ล่ะเป็นห่วงพ่ออีกไหม พูดอะไรอ่ะอ้าวงั้นเป็นห่วงพ่อกลับด้วยกันโอ้จะเป็นห่วงพ่อ แต่ตอนนี้แม่ก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมพ่อเป็นอัมพาตอีก เออกลับไปดูแลพ่อพ่ออัมพาตกินแล้วลูกไปเอางี้ไอ้หนูกลับไหมลูกกลับไหม เออกลับถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปด้วยกันไหมไปไหม
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวลี
ไปไปเที่ยวสระบุรี ไอ้นี่เอาโอเคเราพาไปถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปที่ลานซ้อมดาบไปหาสนธยาเจ้ายืดเจ้ายอดดูส่วนพวกเราแยกทางกันตรงนี้กันแล้วกัน จะไปชวนเพื่อนรัก ไปเมืองหลวง ใจเป็นห่วงเอ่ยเพื่อนเราเอ่ยเจ้าสนธยาเอ่ยเจ้าเอ่ยเอ่ยเพื่อนกินเอ่ยเพื่อนกันเอ่ เอ๋ยรักนานมาจะไปชวนเอิงเอ๋ยเพื่อนข้าเอิงเอ๋ยเข้าเมืองหลวง เจ้าเอ๋ยโชคดีนะแล้วเจอกัน
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่องวิวาห์ระเวงสำหรับฉากต่อไปพบกับพระเอกหลานชายของคุณตามนรักคุณยายดวงแก้วพระเอก
มาเร็ว